แซวผมหน้ามาหนู ก็จริงๆแล้วมัน มันแหวงอยู่บ่แหวงบ่ครับ โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณของนะครับ นี่ <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วนะฮะ เราจะมาไลฟ์ แป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะออกไปกินข้าว
แต่กายทุรนทุรายสิเป็นสิตายถึกเขาทิ่มห้อง
โมเมนไอไม่ใช่ไม่สบายนะครับพอดีว่าปวดหัวนิดนึง
มื้อนี้ที่เสียน้ำ
น่าจะนอนไม่เพียงพอ
หูอยู่ว่าก็ย้อนเสียใจ
เมื่อกี้ไปส่งปลาอยู่ห้องมาเมื่อกี้
ตะวันยังคงส่องแสงถึงสีเบิด
อยู่ห้องข้างๆกันนี่แหละครับพอเวลาสิไปใส่มาใส่มันจะได้เอินกันได้นะ
ลมแล้วต้องลุกขึ้นสู้
จะได้เอินกันแล้วก็ไปน้ำกัน
ยังคือทอดเขาลาย
อยากห้องให้ก็บ่ได้ว่าขอบคุณสามล้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ห้องไห้ ให้มัน
นุกนุกเป็นคนที่
ให้มันจบจบ
นุกเป็นคนที่อ่าบ่บ่เมารถนะครับ ถ้าช่วงสมัยที่นุก มาค่ายแรกๆช่วงนั้นน่ะ สมัยที่นุกมาค่ายแรกๆช่วงนั้นนุกจะไปทัวร์กับคะแนนอ่าถ้าคนติดตาม ตั้งแต่ตอนนั้นจะรู้ว่านุกไปทัวร์กับคะแนน โอ้ไปทัวร์กับคะแนนนานมากเลยนะ ไปทัวร์กับคะแนน นุกสนิทกับคะแนน มากช่วงช่วงนั้นจนถึงแต่ตั้งแต่ช่วงนั้นอะสนิทกับคะแนนมาเลย ก็ไปทัวร์กับคะแนนช่วงนั้นไปทัวร์กับคะแนนเสร็จแล้ว นุกทีแรกนุกเป็นคนที่เมารถมาก ต้องขอบคุณคะแนนแล้วก็ขอบคุณทัวร์ทัวร์นั้นที่ทำให้นุก แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ แล้วก็ หนึ่งเลยก็คือ ได้ ได้วิชาจากจากคะแนนด้วย คะแนนก็สอนทุกอย่างตอนไปขึ้นเวทีการร้องเพลงหลายๆอย่างแล้วก็เรื่องเมารถด้วย นั่งรถบ่อยมันก็เลยชิน แต่ภูมิแพ้นี่ไม่ค่อยเป็นครับ นานๆทีจะเป็น นานๆที่สิบินมากคือจังหนกเจ้าเลยแหละครับ ก็นั่นแหละ ไปกับคะแนนช่วงนั้นแล้วทีนี้ก็เลยมามีคอนเสิร์ตตัวเองก็เลย เออ โรคไอ เมารถนี่หายเลย แล้วก็ สามารถที่จะขึ้นเวทีแบบแบบไม่อายอะไรประมาณนี้ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับนุกอาจจะอ่านไม่ทันเด้อ เหยียบมันใส่ดินอดีตที่คอยทำลายหัวใจ โอ้ขอบคุณช้างตัวแรกครับ จากพี่บีหรือเปล่า จากคุณบีนะครับ เอ้ย พี่เบียร์อืมพี่เบียร์พี่เบียร์ไม่ใช่พี่บีครับ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน อ่านถือป่ะเนาะพี่เบียร์ อันนี้เป็นเสื้อที่พี่ เอฟ ซี ซื้อให้นะครับ เป็นชุดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เมื่อคืน นุ๊กก็เลยไม่ซักเลย ขอบคุณต้มยำนะครับ <coughs> พี่นุ๊กตอบหนูหน่อย <laughs> พี่นุ๊กว่าเห็นแหมลังเทียแหม อู้ อะไรเนี่ย ขอบคุณ เอ่อ คุณแนนหรือเปล่า เดี๋ยวนะนุ๊กก็ดูไม่ชัดเหมือนกัน ขอบคุณพี่พี่แนนด้วยนะครับสำหรับอ่า ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนนะครับ มันมาใหม่นะเนี่ยนุ๊กไม่ได้ไลฟ์สดนุ๊กก็เลยไม่เห็น เพลงของพี่ชายครับ พี่แจ็คแฟนฉันเออ
แล้วความจริง ในโลกที่โหดร้าย
ฝากด้วยนะครับเพลงของพี่ชายนะครับ พี่แจ็คแฟนฉันนะครับ
ทำร้ายชีวิตคนคนหนึ่ง เธอทำร้ายจิตใจ คนที่รักเธอ
นุกใส่แว่นแล้วหล่อมาก เดี๋ยวมันมีนุกเอามาอีกนะ อู้ ไม่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะ
ปากบอกว่ารักแต่
ขอบคุณพี่แป้งเปิดนะครับผมเมื่อกี้ใครเนี่ย เดี๋ยวนะดูก่อนนะ ใครวะ
ทิ้งกันไปอย่างนั้น
พี่ฟ้าหรือเปล่า แก๊งกระดานดำใช่ไหมอุ้ยเมื่อกี้ว่าหันสร้างพร้อม ตายฮาแล้ว ขอบคุณพี่วารูด้วยนะครับ แบนก็เป็นยังสิวะ ได้กันแล้วไปมีไหม ขอบคุณครับ ผมหน้าม้าพี่พี่ป๊อปตัดให้นะครับ ทุกคน นุกย้อมผมดีไหม เดี๋ยวถามก่อน นุกย้อมผมดีไหม
รักเธอแค่ไหน
ให้นุกย้อมเป็นสีอะไรดี
ก็อย่าหวัง ว่าเธอจะรัก
ขอบคุณนะครับพี่นุกหล่อมาก
เป็นบทเรียน
อ่ะคนแรกพี่เบลไม่
จำไว้จน
พี่ปายอยู่ห้องครับ คนที่สองพี่อุ้มหรือเปล่าไม่
อย่ารักใครง่ายได้
พี่ยูเลยวะเนี่ย <laughs> พี่ยุ้ย ไม่
ไม่ตรงกับใจ
แบบนี้ก็หล่อแล้วโอ้ ไม่อยากให้เปลี่ยนเหรอ
ไป นี่เธอ
ไม่ค่ะอ๋อเสยผม ตัดผมดีไหม นุกเสยผมแบบนี้มันไม่เหมือน
อยากรู้ที่เธอ
อ๋อใครส่งให้ปะ
เพราะฉันหรือเป็นเพราะใครใครทำเธอ
ใครเนี่ย เดี๋ยวนะ คุณ เยบ่ คุณเยบ่ เอาคืนนาทีปั๊บนี่มันหัวลานไงมึงที่ล่ะ หัวลานคักวะ สีเลยปั๊บ ว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำดีที่สุดแล้ว บอล้านดอกล้านเด้อ โอ้ยว่าให้ข่อยยอมสีเขียวตัวเว้ย คัดใจแม่คักซะ รอเลยขอบคุณครับลูกพี่เท่ขอบคุณครับ สวัสดี สองหมื่นเจ็ดพัน คนด้วยนะครับไลฟ์รอ ไปเข้าห้องน้ำ นะครับ ไปว่าจะพาไปกินข้าว เหลือทองโอ้ เหลือยอด
อยากรู้ที่เธอไม่รักเป็นเพราะฉันหรือเป็นเพราะใครใครทำเธอหวั่นไหว
ขอบคุณพี่ยุ้ยครับพี่ยุ้ยบุญวิไลใช่ไหม โอ้ เรือยอชนะครับจากพี่ยุ้ยบุญวิไลนะครับ ขอบคุณนะฮะพี่ยุ้ยโอ้ชิงช้าสวรรค์มาอีกแล้ว พี่จ้าจ๋านะฮะขอบคุณพี่จ้าจ๋านะครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ใครวะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านไม่ทันอีกแล้วกู พี่พี่เบลลี่หรือเปล่าเมื่อกี้แล้วก็พี่แพรวาพี่สาวชาวเหนือ พี่จีจี้ โอ้ยผมอ่านว่าท่านครับเฮ้ย พี่เจ๊จ๋ามาอีกแล้วเป็นชิงช้าสวรรค์ครับขอบคุณครับ ฝากเพลงพี่ชายด้วยนะครับ พี่ แจ็คแฟนฉัน ฉันแล้วไม่มีไหมตอนนี้หนึ่งมาแรงนะสุดยอดมาก เดี๋ยวในคอนเสิร์ตนุกจะร้องเพลงนี้ให้ฟังเฮ้ย เมื่อกี้มันมีรถอะไรวิ่งผ่านเลยวะ เพราะว่าตอนนี้ หนัง ขุนสร้าง หนังวันทองกำลังมาแรง นะครับก็ พวกเราอาจพวกเราจะน่าจะแสดงหนัง ขุนสร้างขุนแผนนี่แหละ แต่มารอดูว่าใครจะได้เป็นบทอะไรนะครับแต่นุกจะร้องแต่นุกจะร้องเพลงขุนสร้างฮ่าๆให้ฟังมือนั่นนะ นุกอยากร้องเพลงนี้มันความหมายดี
อ้ายก็มี
โอ้
หัวใจคือเขาเดลา
ใช่ป่ะ
ติดแค่เพียงหน้าตาอ้ายมันบ่ดี
ขอบคุณคุณนัทด้วยนะครับ
ถ้าแม้นว่าเลือกเกิดได้
คงบ่มีไผอยากเกิดมาผู้ให้จังซี่สะอ่อนคนหน้าตาดี
มีทางเลือกหลาย
คุณอมวัฒน์หรือเปล่า
ถ้าสิเปรียบชีวิตของอ้าย
โอ้ย
คุณสร้าง มีแต่โตกับใจห่างๆที่มันฮักจริง
ก็บ่คือขุนแผนคนหล่อคนที่บ่พอสลอเรื่องผู้หญิงถ้าถามถึงความฮักจริงได้เพียงอายอยู่บ่
คุณ
ยังไม่ทานข้าวเลยครับเดี๋ยวจะไปทานข้าวด้วยโอ้ พี่น้ำฝนขอบคุณพี่น้ำฝนครับ สำหรับ อ่าชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์มาอีกแล้วจาก เดี๋ยวนะ พี่ยุ้ยหรือเปล่าวะ
วันทอง แล้วคุณ
แล้วขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะเอ้ยไม่ใช่ พี่ เย พี่ ตายฮาละกู แล้วก็ขอบคุณพี่แนน นครศรีธรรมราชด้วยนะครับเอาไม่แล้วไม่แล้วใครวะเนี่ย อี สวัสดีครับ โอ้เรือ จากพี่แนนเหมือนเดิมนะเนี่ย ใช่ไหม
ถ้าสิเปรียบชีวิตของอ้ายก็ส่ำคุณส
ขอบคุณนะครับ มีแต่โตกับใจห่างๆที่มันฮักจริง ก็บ่คือคุณแผนคนหล่อคนที่บ่พอโซลอเรื่องผู้หญิงถ้าถามถึงความฮักจริงได้กึ่งอายอยู่บ่ ทรงเอว่าไงทรงเอก็น่ารักดีนะ ก็มีแซวอยู่ผมก็แซว ผมผมผมก็แซวอยู่ในอันรถอยู่ดิเฮ้ยทรงเอมึงน่ารักดีว่ะ แต่ทรงเอมันน่ารักจริงนะทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ฝนคนสวยของน้องนะครับผม คิดถึงจังเลย ชิงช้าสวรรค์จาก พี่โบวี่หรือเปล่าวะ ช้างจากใครอีกเขาเนี่ยอ่านไม่ทันละ ขอบคุณพี่ยิมมี่ด้วยนะครับ โอ้จะอ่านถือว่าบุ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ ขอบคุณพี่ยิมมี่นะครับมาอีกแล้ว สามหมื่นท่านเลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ขอไปเข้ามา ขอบคุณพี่ ยี่ ยี่ยี่ ยี่แหละ โอ้ย เกิดมาเป็นคนปึกอังกฤษเนาะ ทุกคนอยากเห็นนุกร้องเพลงนี้ไหมขอบคุณพี่แนนครับมาอีกแล้ว ฮักห้างยืนดีดกีตาร์ร้องบนเวทีอยากเห็นไหม โอ้มาอีกแล้ว พี่นุ่นขอบคุณพี่นุ่นนะครับพี่นุ่น
คำว่าฮักที่เคยให้กันเจ้าเอาไว้ใส
คำว่าฮักว่าฮักอ้ายหลายลืมมันละบ่ เถียงนาน้อยที่เคยหยอกเย้ามันช่างเงียบเหงา
บ่มีเจ้า คือเก่าเหงาเหลือเกิน จะผ่านพ้นวันร้ายนี้ไป
โอ้ขอบคุณครับไผ่อีกเนาะบ้านนี้
เมื่อ ใจมันยัง
ลืม
ยังหัก
โอ้เรือมาอีกแล้วโอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ฝนคนสวยนะครับเรือมาให้อีกลำหนึ่งแล้ว ขอบคุณพี่นุ่นนะครับผมอย่าเพิ่งส่งมาหลายๆฟังเพลงก่อนก่อนนี่
เจ้าบ่เคยเปลี่ยนแปล
เราจะร้องเพลงนี้บนเวทีให้ฟัง ขอบคุณพี่ฟ้าครับ
บ่อาจ
เปลี่ยนใจของอายได้ดอก กี่วันคืนผ่านไปบ่เคยสิลืม ภาพทรงจำเก่าๆบ่เคยลืมเลือนขอบคุณพี่นุ่นครับ มาอีกแล้วพี่นุ่นรัวๆเลย สงสัยจะคิดถึงน้องมาก น้องก็คิดถึงพี่นะครับ ภาพต้นหักแรกเริ่มจนตอนมันพัง ยังคงฝังอยู่ในใจอ้ายบ่เคยลบเลือน โอ้ว่าอู้เรือมาแล้ว จากพี่ยุ้ย พี่ยุ้ย ขอบคุณพี่ยุ้ยนะครับ โอ้ย ทุกคนลองเม้นต์มาสิว่าอยากให้นุกร้องเพลงไหนอยู่บนคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตที่ที่เราไปหากันทุกจังหวัดจังหวัดเนี่ยอยากอยากอยากให้นุกร้องแนวไหนเพลงไหนเดี๋ยวนุกจะแกะให้ ขอบคุณพี่บีบีนะครับผมใช่ไหม
จะผ่านพ้นคืนวัน
เรื่อยๆนี้ไป แนวใด ตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาไปทำฟันเลยดิ นะ ฟันห่างมากก็คงจะได้จัดใส่แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวรอหมอก่อนถามหมออยู่ อู้ อู้พี่ฝนมาอีกแล้วขอบคุณพี่ฝนครับ ใจเย็นก่อนเด้อพี่เด้อใจเย็นก่อนเด้อ ขอบคุณพี่ละไมนะครับผม ใจเย็นคุณสบายเขียวใจเย็นๆนะคุณสบายเขียว
วันเวลา บ่อาจเปลี่ยนใจของอ้ายได้ดอก
กี่วันคืนใจบ่มักดี
บ่เคย
เนื้อคู่ของพี่ลำเพลิน นางฟ้าของฉัน ของอ๋อของพี่ลงไก่ ถึกใจเข้าไปต่อ วาเลนไทน์ทุกวันอ๋อของพี่ไม้ไทยก็มี ขอโทษอ๋อขอโทษเพลงของบุ๊กเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เพลงของพี่คนหนึ่งแต่ว่าบุ๊กบุ๊กเอามาร้อง แค่คุณ บุญผลาเชือกวิเศษเพลงใต้ เพลงใต้เพลงนั้นไหมล่ะ เด็กเลี้ยงวัวไหมล่ะ อ่า เพลงของพี่ลงไก่เพลงหนึ่งผมร้องได้นะเพลงใต้เอ้ย เพลงอะไรวะ คนมีประวัติผมก็ร้องได้
เคยลืมเลือน
เรื่องของวันพรุ่งนี้คือรับฟ้าพีเสดิร์ดสองใจ
ขอย้ำเตือนเรื่องราวความหลัง
มาลัยวัวชน
ภาพอกหักแรกเริ่มจนตอนนั้น พัง ยังคงฝังอยู่ในใจไป ก็เคยลบ
แล้วตอนนี้เสียงแหบจังหน่อยหนึ่งเด้อ พักผ่อนทั้งหลด ขอบคุณพี่จ้าจ๋าครับ เฮ้ยขอบคุณพี่จ้าจ๋าอีกแล้วครับผม ไม่รู้ให้ทำโอ้สูงว่ะ ฟังเอาดีกว่าเดี๋ยวนี้พักพักเสียงดีกว่าเนาะ ไกลแค่ไหนคือใกล้ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะพี่ๆทุกคนเลยที่ส่งของให้นุกด้วย
ไม่รู้ทำหรือได้แค่ยับแล เขาแค่แค่
โอ้ขอบคุณพี่ฝนครับช้างมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับผม
ให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ต่อใดได้บอกให้ฟัง
พี่ฝนครับผมเบาก่อน
เธอจังแต่ภาพของฉัน
<laughs> ไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดขอบคุณพี่ยุ้ยครับ
กระดาษ ไม่ชื่อเขีย
มากหน้าหลายตา ส่วนมากที่นุกเห็นจะเป็นเพลงของเอ่อจะเป็นเพลงสตริงแล้วก็เป็นเพลงของพี่ดวงไก่ แล้วก็เป็นเพลงของพี่ไมค์ไทยที่เห็นที่เห็นเยอะ
จูงวัวชนคนกับวัวน้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแล้ววัวนั้นหวันไหว
ๆโอ้ เมื่อกี้คุณยินหรือว่าคุณเย
ทำมือบาซื้อ
<laughs> เดี๋ยวดูกัน
เร็วไว มีถึงวัว
บางครั้งนุกก็ นุกเห็นรูปโปแล้วนุกก็จำไม่ได้นะแต่ว่าบางบางคนเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูรูปโปจริงๆจะจะรู้จักนะ โอ้เรือด้วยเมื่อกี้
เด็กบ้านบ้านโลเด็กเลี้ยงวัว ซาตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านไม่
ไม่ถูกใจมันเด็กขาดใหญ่ในลาน แป๊บหนึ่งนะ โทรตามโทรหาเพื่อนก่อน <coughs> มาตอนไหนนี่ ฮะ อันนี้กี่ทุ่มแล้ว แล้วคนอื่นล่ะ เออ เร็วๆเด้อ คิดถึง โทรหาเพื่อน ไม่ถูกใจมันเด็กหาดใหญ่ในลานก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ ไม่เจียมตัว ก็รู้ตัวว่ารักเธอเม็ดใจ โอเค งั้นเดี๋ยวเตรียมตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ รักทุกคนนะ บ๊ายบาย